สวัสดีค่ะ เวลาที่เราจะออกกำลังกายนะคะ อย่างแรกเลยที่เราควรจะฝึกเนี่ยก็คือการฝึกการสร้างแรงดันในช่องท้องเพื่อที่จะปกป้องกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งการสร้างแรงดันในช่องท้องเนี่ยฝึกได้2ลักษณะก็คือแบบที่เรียกว่า drawing in นะคะ หรือว่าการเขม่านะคะ กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือการฝึกที่เรียกว่า bracing bracing นี่จะตรงข้ามกับ drawing in ไปเลยนะคะ แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้มีประโยชน์คล้ายๆกัน โดยที่ drawing in เนี่ยนะคะจะทำให้กล้ามเนื้อในส่วนที่ชื่อว่า transverse abdominis เนี่ยแข็งแรงมาก นะคะ ส่วนกล้ามเนื้ออื่นๆเนี่ยก็จะด้อยลงไป แต่ว่า bracing เนี่ยจะให้ความแข็งแรงกับกล้ามเนื้อหลายๆหลายๆมัดนะคะ ประมาณกันนะคะ ก็จะไม่เน้นเด่นที่มัดในมัดหนึ่งอย่าง drawing in แต่ว่าทั้งสองแบบมีประโยชน์ทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเราลองฝึก drawing in กันก่อนนะคะ วิธีการฝึกนะคะ ก็นอนหงาย ชันเข่าไว้นะคะ ม้วนกระดูกหางเข้าก่อนนะคะ แล้วก็ ทำความรู้สึกว่า ขมิบ ก็คือทำเหมือนกับเราจะดึงทวารนะคะ กลับเข้าสู่ภายในลำตัวเรานะคะ ฝึกที่เรียกว่าคีเก้าหรือว่าขมิบนี้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ขมิบเข้ามา แล้วหายใจยาวๆค่ะสัก5ลมหายใจนะคะ5 4 3 2 1โอเคค่ะปล่อย ทีนี้จากนี้เราก็จะฝึก drawing in กันนะคะ ก็โดยการ ผสมกับคีเกิลด้วยนะคะ ด้วยการตั้งจุด 5 จุดบนหน้าท้องเรานะคะ ก็คือ ที่ชายโครง 2 จุด แล้วก็ที่กระดูกเชิงกราน 2 จุด แล้วก็หัวเหน่าอีกจุดหนึ่งนะคะ รวมเป็น 5 จุด แล้วทำความรู้สึกว่าดึงทั้ง 5 จุดนี้นะคะ เข้ามาหาสะดือ เราทำความรู้สึกว่าดึงสะดือไปติดหลังเนี่ยค่ะ อย่าลืมว่าตอนนี้เราขมิบไว้ด้วยแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยแรง การเขม่าเนี่ยนะคะ ออกมาครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จากนั้นก็หายใจยาวๆนะคะ สัก5ครั้ง นะคะ เป็นการรวมที่เรียกว่าเขม่าขมิบเนี่ยค่ะ หายใจยาวๆ5ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ ปล่อย อันนี้เป็นการฝึกที่เรียกว่า drawing in นะคะ ส่วนการฝึกที่เรียกว่า bracing นี่จะตรงข้ามกันเลยนะคะ ก็คือแทนที่เราจะเขม่าท้อง เรากลับทำความรู้สึกว่าเราจะดันผนังหน้าท้องออกมานะคะ ซึ่ง bracing เนี่ยจะทำให้คือนอกจากว่าเราจะเกร็งที่หน้าท้องแล้วนะคะ หลังของเราก็จะพลอยเกร็งไปด้วยนะคะ วิธีการเริ่มต้นก็เหมือนเดิมค่ะ ม้วนหางเข้านะคะ แล้วก็ขมิบทวารแล้วเกร็งหน้าท้องเหมือนกับเราจะดันผนังหน้าท้องออกมาค่ะ และหายใจยาวๆนะคะ5ครั้งนะคะ5 4 3 2 1โอเคค่ะคลายค่ะ อันนี้ก็คือการฝึกสร้างแรงดันในช่องท้องนะคะ2ลักษณะซึ่งควรจะฝึกเป็นประจำนะคะแล้วก็ควรจะใช้การสร้างแรงดันลักษณะนี้นะคะทุกครั้งที่เราออกกำลังกายนะคะหรือแม้กระทั่งการยกของหนักก็ควรจะใช้วิธีนี้ด้วยค่ะ ค่ะ